ใหม่ โอ้ชิน ออกเวรวันก็ไปรับ กันเก้าเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่างนั้นแต่เกียร์คนร้าย เก็บที่ไว้ได้เลยเวลาที่เกิดเหตุปุ๊บเนี่ยมันจะเก็บเอาไว้ ตัวเท่าไหร่
ภาคเจ็ดประธานในพิธี ตรงหน้า
ผ่อนกับครอบครัว และท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเป็นจำนวนมาก อาจทำให้เกิดความ
เป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม อำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชน ตามนโยบายของรัฐบาลเหมือนท่านอยู่บ้านเพื่อ ท่านจะได้มีพักผ่อนตามได้มีความสบายใจ สำหรับ นโยบายที่ดำเนินการในครั้งนี้ขอให้พี่น้อง
ยกอก ปึ๊บ มือ
เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและน้องๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับเนื่องจากว่าตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกฝ่ายความมั่นคงได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนบูรณาการในการช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยซึ่งจะมีพี่น้องประชาชนเนี่ย ออกไปท่องเที่ยวจำนวนมาก ดังนั้นในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่ท่องเที่ยวและเป็นเส้นทางผ่านไปสู่ภาคใต้และขึ้นสู่ภาคเหนือทางตำรวจจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยจึงได้บูรณาการกันซึ่งเป็นเส้นทางสายรองที่จะเข้าไปทั้งภาคเหนือและภาคใต้วันนี้ที่ทางผมเดินทางมาเนี่ยก็คือเพื่อให้ความสำคัญในพื้นที่ตรงนี้ว่าเราจะสามารถป้องกันดูแลความปลอดภัยในชีวิตสินให้กับพี่น้องประชาชนในทุกมิติรวมทั้งการดูแลอุบัติเหตุอุบัติเหตุจราจรอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน และก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราตั้งจะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดทั้งเส้นทางหลักสายสลองเส้นทางเปลี่ยวเส้นทางโจรในการตรวจค้นอาวุธปืนอาวุธสงครามและวัตถุระเบิดและยาเสพติดที่จะมีพวกมิจฉาชีพหรือพวกที่ฉวยจังหวะโอกาสในช่วงนี้ผมอยากฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่หากท่านไม่อยู่บ้านก็ประสานแจ้งยังเจ้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจหรือเจ้าที่ทุกแห่งเราจะมีโครงการฝากบ้านกับตำรวจและโครงการเพื่อนบ้านเตือนภัยท่านจะได้มั่นใจว่าท่านไม่อยู่แล้วท่านจะมีความปลอดภัยและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งผมอยากส่งสัญญาณมายังบุคคลที่จะก่อเหตุในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านยุติโดยเด็ดขาดเนื่องจากที่บ้านเมืองเนี่ยเรามี เรามี ดำเนินการในทุกมิติผมจะบังคับใช้กฎหมายด้วยความเข้มข้นขณะนี้เนี่ยทุกชุดปฏิบัติการผมมีฝ่ายสืบสวนอยู่ในทุกพื้นที่และมีชุดปฏิบัติการพิเศษถ้ามีปัญหาอะไรเราสามารถเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ได้ครับสำหรับในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนโยบายเน้นหนักอะไรก็จะให้เรียนท่านผู้ว่ากราบเรียนเพิ่มเติมครับผมครับ แจ้งยศสุขท่านผบตรเนี่ยก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนเหมือนท่านที่ท่านผู้ว่าพูดเมื่อสักครู่นี้โดยเฉพาะอยากจะฝากถึงบุคคลที่คึกคะนองนะครับในการยิงอาวุธปืนเฉลิมฉลองปีใหม่ขึ้นฟ้าก็มีเหตุเหมือนที่นครปฐมมาแล้วฮะที่ยิงอาวุธปืนในการเฉลิมฉลองแล้วก็ลูกกระสุนปืนตกไปใส่ศีรษะก็เสียชีวิตอันนี้ต้องขอร้องกันนะครับ
ครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็จะเป็นช่วงเทศกาลที่มีผู้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางมาก การจัดกิจกรรมก็เยอะนะครับในทุกพื้นที่ ซึ่ง อาจจะเป็นช่องว่างหรือเป็นช่วงโอกาสที่ผู้ไม่หวังดีเนี่ยอาจจะก่อเหตุในเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายในด้านต่างๆ วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะทางทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน โดยเฉพาะทางทางตำรวจ และทางทหาร หน่วยงานอาสาสมัคร หรือว่าหน่วยงานด้านความ ความมั่นคงนะครับ ฝ่ายปกครองทั้งหลายที่ได้รวมพลังกัน เพื่อที่จะบอกไปยัง พี่น้องประชาชนว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรีปีนี้เรามีความพร้อมที่จะดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยรวมทั้งเรื่องความปลอดภัยในการจราจร ความปลอดภัยในเรื่องของการการจัดกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความสุขในช่วงปีใหม่ครับท่านจะเดินทางไปต่างพื้นที่ไม่อยู่ใน ต้องทิ้งบ้านเรือนไว้เนี่ยก็ขอให้แจ้งผ่านทางตำรวจภูธรทางสภที่ที่รับผิดชอบในพื้นที่เขตนั้นอยู่ หรือทางที่ทำการปกครองของอำเภอทุกๆอำเภอนะครับ ว่าท่านจะไม่อยู่เราจะได้เตรียมหา เจ้าหน้าที่ได้ไปเฝ้าดูแล เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินของท่านนะครับ